สวัสดีตอนเย็นนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ค่ะ วันนี้ดาวก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนในแปลงนะคะ วันนี้นะคะที่พามาชมนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ทั้งหมดเลยนะคะ อายุ 3 ปีนะคะ อายุ 3 ปี ยาวลิ้นจี่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือน้องเขาออกดอก ปีแรกเลยนะคะ ยาวลิ้นจี่ทั้งหมดตรงนี้ 400 ต้นนะคะ เริ่มออกดอกปีแรกนะคะ นี่แตกดอกบางต้นนะคะ บางต้นก็ยังไม่ออก บางต้นก็ออกนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ อายุ 3 ปีนะคะ อายุ 3 ปี ตอนนี้นะคะต้นพันธุ์นะคะ ที่ดาวแนะนำลูกค้ายาวลิ้นจี่ ดาวจะแนะนำตลอดนะคะ ให้ปลูกเป็นไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ลูกค้าจะได้กิ่งล่างที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ลูกค้าจะได้กิ่งล่างที่โตๆแบบนี้ที่สำคัญติดดอกออกมาจากกิ่งด้านล่างนะคะ เพราะกิ่งด้านล่างเขาโตเขาสมบูรณ์กว่านะคะ ก็สามารถให้ผลผลิตได้ไวกว่านะคะออกลูกให้ผลผลิตได้เกือบถึงพื้นดินเลยนะคะ ให้ผลผลิตเยอะด้วยที่สำคัญนะคะ ที่แนะนำลูกค้าว่าให้ปลูกแบบไซส์กระโดงแบบนี้นะคะ เพราะว่าไซส์กระโดงอ่ะ พุ่มก็จะสวยโคนต้นก็จะโตแบบนี้นะคะ โคนต้นเขาจะโตลำต้นเขาจะอวบแบบนี้เลย พุ่มสวยเป็นพุ่มแม่เราไม่ต้องไปตัด ยอดออกนะคะ ก็สามารถออกดอกให้เราเต็มต้นนะคะ ถ้าเป็นแบบกิ่งเพนกิ่งข้างนะคะ ต้นก็จะขึ้นสูงโล่แล้วเราต้องไปบั่นยอดออกก่อน บั่นกลางออกก่อนแล้วถึงจะสามารถแตกพุ่มให้เราได้ แต่ถ้าไซส์เสียบยอดต่ำแบบนี้ ลูกค้าจะได้ไม้ไซส์สั้นสวยพุ่มสวยแบบนี้เลยนะคะ ให้ผลผลิตรวดเร็วด้วยออกลูกก็ถึงพื้นดินเลยนะคะ นี่สวยมากพุ่มสวยและที่สำคัญกิ่งกระโดงเขาจะมีกิ่งเยอะกว่าซ้ายขวาซ้ายขวารอบทิศนะคะ ก็สามารถที่จะให้ดอกได้เยอะกว่าลองลูกตามดูนะคะ กิ่งเพนกิ่งข้างปลูกกิ่งข้างนะคะ กว่าเขาจะหมุนได้ก็กิ่งก็จะน้อยน้อยก่อนนะคะ กิ่งก็จะน้อยกว่ากิ่งกระโดงยังไงก็น้อยกว่า ยิ่งกระโดงทรงกลมแบบนี้นะคะ ยิ่งเราก็จะได้กิ่งที่มันเยอะกิ่งดอกกิ่งเยอะก็สามารถให้ผลผลิตได้เยอะเพราะกิ่งเขาเยอะดอกเขาก็จะเยอะกว่าอยู่แล้ว จากที่เราปลูกกิ่งข้างเนี่ยพุ่มนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสัก10กว่ากิ่ง แต่พุ่มนี้ที่เราปลูกกิ่งกระโดงอ่ะกิ่งอยู่ที่ประมาณ30กว่ากิ่งแบบเนี้ยอันไหนจะได้ลูกเยอะกว่า กิ่งเยอะต้องได้ลูกดกกว่าเยอะกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเลือกปลูกทุเรียนนะคะ ไม่ต้องขวางใครเลยนะคะ ปลูกกิ่งกระโดงนะคะ เราจะได้ต้นพันธุ์ที่สวยสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นๆนะคะ เนี่ยลูกค้าดูนะนี่เราจะปลูกแบบกระโดงทั้งนั้นเลย ลูกค้าดูนะ กระโดงพุ่มจะสวยนะคะ พุ่มจะสวยโคนต้นจะเตี้ยแบบนี้นะคะ เนี่ยโคนต้นเขาจะเตี้ยแบบนี้ กิ่งเขาจะเตี้ยแบบนี้เขาจะสวย นี่ต้นเตี้ยแบบนี้เห็นไหมคะ ต้นเตี้ยก็จะได้ ติดดอกถึงพื้นดินเลยเห็นไหมคะ นี่ปีแรกน้องติดดอกปีแรกนะคะ3 ปีดูนะคะ นี่เราจะได้กิ่งเยอะแบบนี้เลย กิ่งด้านล่างก็จะโตมากก็สามารถให้ผลผลิต ได้รวดเร็วด้วย กิ่งด้านล่างโตนะคะ ก็จะให้ออกดอกได้เยอะนะคะ นี่ดูนะคะ เนี่ยโคนต้นนะคะ ประมาณ30 เซนนะ30 เซนนะคะ ไม่ถึง1 เมตรเห็นไหมคะ จากโคนต้นขึ้นไปอ่ะแค่ศอกเดียวเท่านั้นนี่นะคะ ศอกเดียวทุกต้นเนี่ยศอกเดียวทุกต้นนะคะ จะไม่มีต้นไหนที่สูงโล่นะคะ แล้วเราก็จะไม่ตัดแต่งกิ่งล่างออก เอาไว้ออกลูก เอาไว้ออกผลผลิตนะคะ เห็นไหมคะนี่ กิ่งล่างจะโตมากโคนต้นจะอวบมาก ถ้าเราปลูกแบบ ไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำโคนต้นโต อันนี้นะคะ ดาวปลูกแบบ ยาวลิ้นจี่เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลยเราจะได้โคนต้นโตแบบนี้เลยนะคะ โตมากนะคะ อวบมากอ้วนมากโตมาก ถ้าปลูกต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลยเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนบ้านเรานะคะ ทุเรียนบ้านเรา ต้นจะเล็กกว่าเยอะนะคะ แต่ถ้าเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่า3 ปีเราก็จะได้โตแบบนี้ แต่ถ้าเสียบทุเรียนบ้านนะคะ ป่านี้ยังไม่ได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าเสียบทุเรียนบ้านก็3 ปีก็น่าจะอยู่ไซส์ประมาณนี้นะคะ ประมาณ2ต้นนี้ เนี่ยดูนะคะ นี่เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลยก็จะได้ไซส์ที่โตแบบนี้อวบแบบนี้นะคะ พุ่มก็ดกกิ่งก็เยอะนะคะ ยาวลิ้นจี่ทั้งหมดเลยนะคะ400 ต้นนะคะ400 ต้นตรงนี้ทั้งหมด20 ไร่นะคะ ปลูกระยะห่าง10 คูณ 10 ได้400 ต้น 1 ไร่ได้20 ต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ตอนนี้ดาวมีไซส์แนะนำนะคะ หลายชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเบอร์ 15 ถุงเบอร์ 16 นะคะ หรือถุงเบอร์ 12 สวยๆทั้งนั้นนะคะ อยากให้ปลูกเป็นไซส์กลางๆแบบนี้หรือว่าแบบเข่งก็ได้เข่งละ 1,000 บาทนะคะ เข่งใหญ่ก็มีนะคะ ชุดนี้ที่ดาวปลูกอ่ะนะคะ ชุดนี้ที่ปลูกอ่ะเราจะปลูกแบบไม้ใหญ่นะคะ จะปลูกแบบเข่งใหญ่เลยนะคะ เข่งไซส์เบอร์ 1นะคะ เข่งเบอร์ 1เนี่ยที่ดาวปลูก3 ปีดาวก็จะได้ไซส์แบบนี้แล้วติดดอกแล้วนะคะ นี่ดูนะคะ ติดดอกแล้วนะคะ บางต้นนะคะ แต่ไม่ติดทุกต้นนะคะ ตอนนี้ก็ให้ปุ๋ยสะสมอาหารตั้งแต่แรกรองก้นหลุมเลยรองก้นหลุมให้ปุ๋ยสะสมอาหารเลยนะคะ ให้มาเรื่อยๆเลย หัวเชื้อฮิวมิกอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยที่เราสั่งหัวเชื้อมาจากยูเครนนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นใบนะคะ ฉีดพ่นใบด้วยปุ๋ยฟิชเชอร์ แล้วก็เวทลินนะคะ เนี่ยลูกค้าดูนะ ใครสนใจนะคะที่จะปลูกทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่สั่งซื้อต้นพันธุ์ทางร้านเกษตรยุคใหม่ได้ของแท้แน่นอนนะคะ นี่สวยนะคะพุ่มสวยเลยนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ก็พามาชมแปลงทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ อายุ 3 ปีเริ่มติดดอก เริ่มให้ผลผลิตนะคะ บางต้นส่วนมากจะติดดอกเยอะนะคะ ที่ติดดอกประมาณ 70% ที่ไม่ติดดอกประมาณ 30% นะคะ ดูนะคะ สวยมากเป็นทรงพุ่มสวยมากเลยนะคะ พุ่มใบก็สวยนะคะ ทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ เรามีปุ๋ยมียามีครบนะคะ มีปุ๋ยดอกอะไรครบเลยนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยาวลิ้นจี่ 400 ต้นนะคะ ตรงนี้สวยมาก ยามเย็นมันก็จะมีความสุขแบบนี้ถ้าเราอยู่ในสวนนะคะ ปลูกในสวนยามเย็นยามค่ำก็จะดูร่มรื่นแบบนี้เลย ใครอยากปลูกนะคะ ยาวลิ้นจี่ก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ บริการส่งทั่วไทยถึงบ้านเลย ทั้งต้นพันธุ์ทั้งปุ๋ยทั้งยานะคะ